สองนักแสดงที่กำลังมาแรง ญดา นริลญา กุลมงคลเพชร และต้นหน ตันติเวชกุล รับบทพระนาง ในภาพยนตร์ โพสต์แมน ไปรษณีย์สี่โลก โดยแสดงในยุคบ้านระจันแตก ซึ่งนับเป็นการแสดงพีเรียดยุคบางระจันครั้งแรกของทั้งคู่ ซึ่งทั้งคู่ต่างสนุกสนานและตื่นเต้นกับการแต่งตัวในสไตล์พีเรียดยุคบางระจันมาก เพราะไม่เคยได้แต่งตัวแบบนี้มาก่อนแถมในระหว่างการถ่ายทำก็สนุกสนานตื่นเต้นท้าทายสุดๆทั้งญดาและต้นหนต่างก็เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศการทำงานในกองถ่ายของภาพยนตร์ โพสต์แมน ไปรษณีย์สี่โลก ให้ฟังว่าญดา นริลญา กุลมงคลเพชรรับบทเป็นนวลนวลที่ต้องเป็นเมียดุยที่เป็นเหมือนตัวซวย คือเกิดมาก็ซวยไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง ตอนที่เวิร์กช็อปหนูรักตัวละครดุย เพราะว่านวลรู้ว่าตัวละครดุยไม่มีใครแล้ว เป็นตัวละครที่น่าสงสาร คนรอบข้างและโลกไม่ใจดีกับตัวละครดุยเลยนวลอยากเป็นคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆดุย ดุยเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่มาเติมเต็มในส่วนที่หายไปให้กันและกัน ตอนถ่ายทำหนูสงสารต้นหนมาก โดยเฉพาะฉากถีบพี่ตุ๋ยบอกว่าให้หนูถีบแรงๆถีบตรงกลางหน้าอกกลางหลังหนูก็กลัวทำได้ไม่ดี แต่สุดท้ายที่ถ่ายทำไปก็ดีนะคะ หัวเราะนี่เป็นครั้งแรกในการแสดงพีเรียดยุคบางระจันค่ะ ได้ใส่ยูนิฟอร์มของยุคบางระจันรู้สึกชอบมาก รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นเวลาใส่ชุดไทย คือหนูเพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนในยุคนั้นวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ต้องมีแฟนแล้วตามในบทเขาเรียกว่าผัวเมีย เราก็รู้สึกว่าเอ้ยในยุคนั้นเป็นอย่างนั้นเหรอ อยากให้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะเพราะว่าอยากให้เห็นกันในจอใหญ่ๆ จะได้ซึมซับความรู้สึกไปได้แบบเต็มที่ ไปชมกันนะคะ ต้นหนตันติเวชกุล ผมรับบทเป็นดุยครับ ตัวละครดุยเป็นคนวิ่งเร็ววิ่งเก่งดุยโดนแกล้งโดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็กเจอแต่เรื่องซวยๆให้ต้องวิ่งตลอดเวลาก็เลยวิ่งเก่งมากเป็นคนดวงซวยตั้งแต่เกิดจนโตแต่จับพลัดจับผลูต้องทำภารกิจที่สำคัญมากของหมู่บ้านเคยคุยกับผู้กำกับพี่ตุ๋ยบอกว่าการวิ่งคือเหตุผลหนึ่งที่เขาเลือกผมมาแสดงบทนี้ตอนแรกผมก็งงว่าถ้าเป็นยุคบางระจันน่าจะต้องเลือกคนตัวใหญ่ๆมีกล้ามแต่ผมตัวบางมากซึ่งพี่ตุ๋ยก็บอกว่าด้วยความที่ดุยมันเป็นนักวิ่งนั่นแหละมันก็จะต้องมีความเพรียวบางคล่องแคล่วเขาก็เลยเลือกผมเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกกับพี่ตุ๋ยที่เขาจะมีไอเดียใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลาแต่สำหรับผมสิ่งที่ยากอีกหนึ่งอย่างคือเรื่องของการคลีนตัวหลังการถ่ายทำเพราะว่าผมต้องทาตัวใส่วิกต้องล้างเช็ดกันทั้งตัวแต่ที่ลำบากจริงๆคือเบื้องหลังทีมเมคอัพที่ต้องทำงานหนักตั้งแต่ตอนแต่ง ระหว่างถ่ายทำก็ต้องดูแลให้สภาพตัวละครที่แต่งไว้ยังคงเดิมอะไรหลุดโลอกต้องค่อยเติมซ่อมทุกตัวละครตลอดการถ่ายทำพอถ่ายเสร็จก็ต้องมาช่วยเช็ดล้างหลายสิ่งมากต้องขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับ สุดยอดมากสุดท้ายอยากฝากถึงผู้ชมครับว่ามาชมภาพยนตร์เรื่อง โพสต์แมน ไปรษณีย์สี่โลกในโรงภาพยนตร์กันนะครับ โพสต์แมน ไปรษณีย์สี่โลก เรื่องราวของคนที่มีหน้าที่ส่งต่อส่งสารส่งความคิดถึงและส่งความสำคัญไม่ว่าสิ่งนั้นๆจะคืออะไรซึ่งก็จะแตกต่างกันไปตามยุคสมัยแต่ทุกอย่างล้วนมีคุณค่าก่อเกิดความผูกพันระหว่างมนุษย์ที่มีทั้งสุขเศร้าคลุกเคล้าความตลกร้ายแต่ก็น่าประทับใจ เอ็ม สามสิบเก้า พร้อมฉายวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์